แนะทายาทหมื่นลอให้เบสคำสิงห์ แนะทายาทหมื่นลอให้เบสคำสิงห์ ส่องขุมทรัพย์ นิกกี้ ณฉัตรฟาดรายได้ทีละ 30 ล้านบาท ส่องธุรกิจนิกกี้ ณฉัตรนักแสดงหนุ่ม หลังเจอมรสุมชีวิตพบข้อมูลอีกมุม ในฐานะของผู้บริหารบริษัท ในความดูแล 3 แห่งเกี่ยวกับด้านบันเทิงเจอมีรายได้ปีก่อน รวมกันกว่า 30 ล้านบาท ไปดูกันว่าเขาทำธุรกิจอะไร และรายได้แต่ละแห่งมีมากแค่ไหน 1. บริษัทนิกกี้เมาจำกัดผู้ถือหุ้น บริษัทณฉัตรจันทพันธ์สัดส่วน 45% ณัชชาจันทพันธ์สัดส่วน 45% สวลักษณ์จันทพันธ์สัดส่วน 10% งบการเงินนำส่งปี 2564 สินทรัพย์รวม 4.9 ล้านบาท รายได้รวม 6.2 ล้านบาท รายจ่ายรวม 4.5 ล้านบาท ผลประกอบการกำไร 1.3 ล้านบาท 2. บริษัทนิกกี้แฮปปี้บอยโปรดักชั่นจำกัด งบการเงินนำส่งปี 2564 สินทรัพย์รวม 8.4 ล้านบาท รายได้รวม 23.9 ล้านบาท รายจ่ายรวม 18.4 ล้านบาท ผลประกอบการกำไร 4.5 ล้านบาท 3. บริษัทคนรวยรวย จำกัดงบการเงินนำส่งปี 2564 สินทรัพย์รวม 238,000 บาท รายได้รวมไม่มี รายจ่ายรวม 18,000 บาท ผลประกอบการขาดทุน 18,000 บาทล่าสุดเบส รักวนีเธอได้เชิญ พี่คนสนิทอย่างนิกกี้ ณฉัตรมาร่วมพูดคุยในรายการทางช่อง YouTube คำสิงแฟมิลี่ก่อนที่ช่วงหนึ่งของรายการ เบสได้ให้นิกกี้ช่วยหาแฟนให้หน่อย ซึ่งงานนี้นิกกี้ก็จัดให้เบสแบบตั้งใจสุดๆ โดยนิกกี้ถามว่า เบสชอบแบบไหนดาราเหรอ ก่อนจะหยิบโทรศัพท์มาส่งข้อความหาตะวันฉายนักมวยวันแชมเปี้ยนชิพ และถ่ายรูปสาวเบสด้านข้างที่เห็นแต่ผม และนาฬิกาส่งไปให้อีกฝ่ายก่อนที่ตะวันฉายตอบกลับมาว่า นาฬิกาสวยต้องน่ารักแน่นอนฮะ จากนั้นนิกกี้ก็ได้แนะนำเพื่อนของตัวเองอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็น ลูกเจ้าของเสื้อผ้าแบรนด์หนึ่ง ยังไม่มีแฟนอายุ 30 พ่อแม่ อยากให้แต่งงานแล้ว พร้อมกับการันตีว่าอีกฝ่ายนิสัยดี